Loserpop มาขึ้นบ้านเราทั้งทีนะคะ เราก็มี challenge ให้ศิลปินทุกคนแน่นอน แต่วันนี้ challenge เราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันค่ะ เราจะท้าให้เหล่า Loserpop เนี่ยแต่งเพลงที่เป็นผู้ชนะบ้าง โดยเดี๋ยวทางทีมงานเนี่ยจะมีรูปให้ทั้งหมด ห้า รูปนะคะ แล้วก็ให้เวลา Loserpop แต่งเพลงหนึ่งฮุก เป็นเวลา ห้า นาที ให้เวลาแค่ ห้า นาที ได้ปะคิดว่าทำได้ปะ challenge นี้จะชนะไหมคะ
ชนะครับ
เออ โอเค งั้นให้เวลานะ
ครับ
เริ่ม
กระเบนทะเลท้องฟ้าปลาดาวปะการัง โอ้โห สิงโตนำโชค
ร้อนแหละ
คือคอร์ดอย่างนี้เลยเหรอ
คือได้ ได้สามอันแรกแหละ
มันมันจะเหมือนเพลงเฮลิคอปเตอร์
แต่สองอันหลังอะคิดไม่ออก
อันไหนปะการัง
นี่อะไร
นักประดาน้ำอ่ะคอร์ดเนี้ยใช่เลย
อ๋อ
มานั่นลองหน่อยนะ
ไอ้เหี้ยเด็กกันกันสัตว์
ถ่ายอยู่
นี่คุณคิดไว้แล้วใช่ไหม
อันนี้คิดอยู่ใช่ไหม
คิดอยู่ได้แค่สามอันตอนนี้ ท้องฟ้าอยู่เหนือทะเล
สองสาม
หมู่ปลากระเบนมากมาย
สามสาม
ไม่รู้แล้ว
เหลือปลาดาวกับ
อันนี้มันมันไม่ใช่
เออ
ปะการัง
ท่อนฮุกที่ร้องมามันเป็น verse
เออมันเอา
อะไร
อันนี้มัน verse เอา hook
ฮุกเลยเอาฮุกเลย
เอาฮุกเลยเหรอ
เลย คอร์ดนี้มันไม่ hook
อันนั้นเอาพี่ขอดู
มันต้องมีคอร์ดสี่ เนี่ยเนี่ยมันถึง hook
กระเบน อยู่ทะเล ท้องฟ้าและปลาดาว
จบแล้ว
ฝืนจัดเลยเด็กดี
เขาเรียกว่าทำงานตามบีฟลูกค้า
อ่ะอีกรอบหนึ่งขอคิดคำนี้ก่อน
คอร์ดสูงไปปะ F ไหม
อ่ะได้ ท้องฟ้านั้นมีดวงดาว ในทะเล มี ไงทำไงได้ไงลืม ว่ามา
แถวเนี้ย วนไปเรื่อย
นั้นมีดวงดาว ปลาดาวก็มีในทะเล
อยู่ในทะเล เธอเองก็เป็นปลากระเบน
กระเบน
เหมือนกัน ปะการัง
ลัง
ก็อยู่
ได้เหรอ
อะไรวะ
เอานิดนึงอะ
เหมือนสลามมันยากอะใช่ไหม
เออภาษามันยากอะกระเบนอะคำว่ากระเบนยากสุด
อย่าอย่าเอากระเบนเป็นเป็นตัวสัมผัสอะ
อืม
กระเบนตึงๆอีก
ใช่อย่าเอากระเบนมาอยู่ท้าย
เออ
คีย์เดิมเหรอ
ที่ไหน
เอา F ก็ได้
เอา F ดีกว่า
ท้องฟ้านั้น ทำไม วันจือท้อง
จะมีอะไรเนี่ยบอกกูก่อน
จะเป็นท้องฟ้า
จะมีอะไรเนี่ยกูจะได้บอกก่อนว่าควรไหม
เหนือทะเล
ร้องพูดให้ฟังก่อนพูดให้ฟังก่อน
ท้องฟ้าอยู่เหนือทะเลนะครับท้องฟ้าอยู่เหนือทะเล ในทะเลก็มีหมู่ปลากระเบนมากมาย
อ่าแล้วจะไปไหนต่อ เห็นไหม
เหมือนฉันนั้นเป็นปลาดาว คอยโอบกอด หมู่ปะการังไว้ มั่วขึ้นมา
ไม่ใช่
ได้ครับ
จำไม่ได้
เออเขียน
ปัญหาไม่อยู่ที่ปลากระเบนปัญหาอยู่ที่หนู
แต่พี่เล่นเมโลดี้แล้วก็ทำไปเลย
ที่เราเห็นความสวยงามทั้งหมดนี้เพราะว่ามีเธอ
กำลังคิดอยู่ว่าแบบว่า
ฉันจะขมวดจบแล้ว
กะจะแบบว่าเอาเป็น อะไรวะ ปลากระเบนนะคือผู้ชายหลายๆคนที่แบบ
โอ้โห
แย่งแย่งปลาดาวอะไรเราเป็นคนเดียวที่แบบ
ยากซะแล้ว
ชนะไงได้ปลาดาวนี้มา แต่คิดอยู่ว่าเมโลดี้ควรจะไป
มึงเอามาเลยเมโลดี้นะยัดมาเลย มันลงแบบป๊อปป๊อปเลย
กระเบนสี กระเบนสีเทา
มีปลากระเบนลอยว่ายน้ำ เป็นแล้ว เป็นแล้ว
โอเค
อันนี้แบบว่าเนื้อว่นเลยนะเอาเอาอะไรใช่ไหมครับ
ซ้อมกันไหมล่ะมึงยังไม่รู้เลยคือเกิดอะไรขึ้น
One two three ท้องฟ้าอยู่เหนือทะเล หมู่ปลากระเบนมากมาย แม้พื้นน้ำมีปะการังแค่ไหน ฉันจะเป็นกระเบนแฟนปลาดาว
อะไร
มั่วเลย ฉันจะเป็น
มาอย่างดีเลย
อะไรวะ
มันเหลือกระเบนกับปลาดาวใช่ไหม
กระเบนไปแล้วเนี่ย
ท้องฟ้า
ฉันจะเป็นปลาดาวให้เธอจบแล้วเพื่อนจะเป็นกระเบนเอามาเทียมมาละ ดีนะมันถ่ายไป
อ่ะได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
งงเลยกู
เลี้ยว
อย่างนี้แหละสุดเลย
ชัดเลยพี่ชัดแบบนุ้ย
เลยเลย
One two ท้องฟ้าอยู่เหนือทะเล หมู่ปลากระเบนมากมาย แม้พื้นน้ำมีปลากระลังแค่ไหน ฉันจะมีแค่เธอนะปลาดาว ครับผม
และนี่คือซิงเกิลใหม่
ใหม่จากพวกเรา
ถ้าตั้งชื่อเพลงได้จะตั้งชื่อเพลงว่าอะไร
กระเบน
กระเบนและปลาดาว ดูเป็นแบบคู่รักดิปลาดาวดูเป็นผู้หญิงกระเบนเป็นผู้ชาย
สรุปชื่อว่า
กระเบนและปลาดาว
สรุปชื่อว่าไอ้ต้า
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ต้องมาแต่งเพลงกับ คำพวกนี้
เป็นประสบการณ์ที่ไม่เคย เจอมาก่อนครับก็ก็เป็นสิ่งที่ท้าทายดี ครับ สนุกดีครับ
เดี๋ยวฝากผลงานได้เลยค่ะ
ฝากผลงานนะครับ เพลงคุยก่อนครับ แล้วก็ วงพวกเรา Loserpop ครับ แล้วก็ติดตามเราที่ได้ได้ที่ What the Duck ครับ แล้วก็ Loserpop ทุกช่องทางเลยครับ เพื่อนๆนะครับสามารถขอเพลงคุยก่อนและเพลงอื่นๆของ Loserpop นะครับ ได้ที่ Flex หนึ่งศูนย์สี่จุดห้า ครับผม
คุยก่อนเคลียร์ให้ชัดกับเขาก่อน คนที่เธอจะรัก